พช.เขาจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกวันเสาร์
ค่ะ
Shopping Idea สืบสานสร้างสรรค์สานต่อความสำเร็จสุรินทร์ Successful Season 2 นะส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากก็เมื่อวันก่อนเช่นกันที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์จัดกิจกรรมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะครับซึ่งอยู่ภายใต้โครงการ Shopping Idea สืบสานสร้างสรรค์ สานต่อความสำเร็จสุรินทร์ Successful Season 2 นะก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากสร้างรายได้และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนผ่านการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นให้มีมาตรฐานและก็มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ ซึ่งการจัดตลาดนัดผ้าไหมนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 260 นะคะ มีผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการโอท็อปนำผลิตภัณฑ์ผ้าไหมและก็สินค้าชุมชนอื่นๆเข้าร่วมจำหน่ายกว่า 55 ร้านค้า ยอดจำหน่ายนะคะ 654,600 บาทนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่ายอดสะสมตั้งแต่วันที่ครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 260 ก็รวมแล้วนะคะ 218,056,394 บาทนะคะ
ครับกว่า200 ล้านนะครับที่จัดขึ้นมาต่อเนื่องก็ถือว่าผ้าไหมสุรินทร์เราเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องณวันนี้ก็ยังคงมีการนิยมซื้อขายกันอยู่เช่นเดิมนะท่านที่สนใจก็ทุกวันเสาร์นะครับตลาดหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์หรือศาลากลางสุรินทร์หลังเก่าก็ไปหาซื้อได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ